สวัสดีค่ะเฟบูรามีสินค้า Collection ใหม่นะคะ มาแนะนำนะคะ อันนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ เป็นสินค้า Collection ใหม่ราคาพิเศษค่ะ ในป้ายแบรนด์ของ WONDERCHILD PREMIUM เลยนะคะ งานความจริงผลิตอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าเซตนะคะ ตอนนี้งานเหลืออยู่ประมาณ หมื่น เซตแล้วค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ราคาค่อนข้างถูกนะคะ แต่คุณภาพยังเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะ งานเหลืออยู่นิดหน่อยค่ะ ดังนั้นผู้ใดสนใจรีบติดต่อทางเฟบูรามาได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือ จะ ดูแลให้เป็นพิเศษเลยค่ะนะคะสำหรับตัวสินค้า Collection ใหม่นะคะ งานน่าจะเสร็จประมาณวันอังคารหน้านะคะ วันอังคารที่ สิบเก้า ตุลาคมนะคะ แต่สินค้ามีการขายไปแล้วเกินกว่าครึ่งนะคะ ตอนนี้มีเหลืออยู่นิดหน่อยนะคะ ยังไงผู้ใดสนใจรีบติดต่อมาเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ เป็นงานชุดแขวนนะคะ มีป้ายแบรนด์เรียบร้อยค่ะ WONDERCHILD PREMIUM ตัวนี้เราก็จะมีไม้แขวนนะคะ แล้วก็ยิงป้ายแท็กนะคะ ป้ายแบรนด์นะคะ สินค้าคุณภาพห้างค่ะ ราคานี่ ถูกมากค่ะ ถูกกว่าห้างมากค่ะ ราคาโรงงานเลยนะคะ ยังไงติดต่อมานะคะ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด สาม หก ค่ะ ติดต่อผ่านไลน์มาเลยนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ